สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่ก็เป็นYouTube แรกเลยนะคะ ที่เราได้มีโอกาสได้มาทำแล้วก็ อาจจะช้าไปนิด แต่ว่าก็ยังดีกว่าไม่ได้เริ่มอะไรเลย คือสิ่งแรกเลยคือได้มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อย แล้วก็เอ๊ะก็ควรจะทำเนาะเพื่อให้ทุกคนได้ ดูกัน แล้วก็บางที่เนี่ยคือเราไม่ได้คิดว่าจะเป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศเล็กๆนะคะ แต่ว่า พอเราได้มีโอกาสไปเรารู้สึกว่าว้าว หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ ประเทศที่เราไปก็คือประเทศออสเตรีย แถบยุโรปนะคะ มีทั้งธรรมชาติ วัฒนธรรม มีอารยธรรม สถาปัตยกรรมที่สวยมากทุกคน อยากให้ทุกคนได้ดูกัน หวังว่า ทุกคนคงจะชอบและกดติดตามให้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ประเทศออสเตรียเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวันแรกเลยนะคะที่ได้มาเที่ยวชมแล้วก็ มีผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็มาท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม แล้วก็มีอารยธรรมที่สวยงามมากค่ะทุกคน
Soll ich offen machen oder zulassen?
Lass mich so nicht zu.
แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปนั่งรถม้าค่ะ
Ja, einer muss ja arbeiten in der Familie.
Ja, das gibt's hier nicht so.
Wir waren auch auf der Schweineinsel.
Schweineinsel?
Ja, die war geil. Da fährst mit einem Schnellboot rüber,
โร แมนติกสุดๆค่ะ
oder so ein Speedboot. Das ist so geil, das ist so, also wirklich das Geilste überhaupt.
Von Koh Samui oder von Koh Chang?
Koh Chang.
Von Koh Chang, ja.
แล้วคนที่ขับรถมานะคะทุกคนเขาก็เคยไปเที่ยวที่เกาะช้างที่ประเทศไทยด้วยนะคะ เขาชอบมาก
Jetzt.
ที่นี่เขาจะพูดภาษาเยอรมันกันนะคะ ตอนเย็นๆเราก็ได้ไปที่ร้านเบเกอรี่นะคะ เป็นสไตล์อิตาเลียนหน่อยๆ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนอิตาลีนะคะ โอ้โห ทุกคนเอ้ย จากน้ำหนักน้อยๆมา ถ้ามาเจอที่เวียนนาที่ออสเตรียเนี่ยนะคะ โอ้ยทุกคน ทุกอย่างอร่อยหมดนะคะ ดูสิคะ น่ากินไหมเอ่ย โอ้แซ่บแซ่บแซ่บหลายหลายเด้อค่ะ อยากให้มากินนำกันเด้อ <laughs> น้ำหนักจิพุ่งพรวดไปเลยล่ะค่ะ ต่อจากนั้นเราก็ได้ไปที่ร้านขายช็อกโกแลตนะคะ เป็นของฝาก เป็นของแบบน่ารักน่ารักกันนะคะ มีหลายรูปแบบ ทุกคนดู น่ารักปุ๊กปิ๊ก แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงนะคะที่เนี่ย แต่ก็ซื้ออยู่ดีแหละค่ะทุกคน เป็นจั่งใดล่ะคะ เป็นตากินบ่ <laughs> สำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ